มาค่ะที่รักของครูซาร่าทุกคนค่ะครูซาร่าจะพาทำตัวอักษรแบบนี้นะคะ โอ้โหเท่ใช่ไหมคะพรีเมียม แน่นอน ทำยากไหมอะ ไปดูกันค่ะ
เรามาเริ่มกันตรงนี้นะคะ มีภาพพื้นหลังมีนางแบบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวอักษรที่ได้มาเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ตัวอักษรที่เกิดขึ้นจากการพิมพ์จากเมนูอักษรนะ มันเป็นองค์ประกอบที่อยู่ใน application Canva นะคะ ไปเอามาจากองค์ประกอบนะคะ ตามอักษรที่เราต้องการประกอบร่างกันเลยนะคะ และทีนี้นะคะตัว อักษรเรานะสามารถใส่สีได้นะคะ สามารถใส่รูปภาพเข้าไปได้ แล้วก็สามารถใส่วิดีโอได้เนาะ ถ้าเราสังเกตเห็น ท้องฟ้านะคะ ก้อนเมฆภูเขาเนี่ยค่ะ สามารถใส่สีเข้าไปได้ค่ะ ทีนี้เราจะใส่สีเข้าไปยังไงนะคะ อ่ะ เราจะทำเป็นแบบ gradient ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ เราไปหารูปภาพนะคะ เข้าไปที่ภาพถ่ายด้านล่างนะแล้วก็ search หา ถ้าเราอยากได้สี ทองนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่าทองหรือภาษาอังกฤษพิมพ์คำว่า gold เข้าไปเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะได้สีทองมาเต็มเลยนะคะ เราก็ เลือกนะคะว่าเราจะทองแบบไหนอ่ะครูซาร่าเลือกแบบนี้ เราก็แค่ยัดใส่เข้าไปนะ ยัดใส่เข้าไปในตัวอักษร มันจะดูดเข้าไปเองเห็นไหมคะ ปึ๊บ อ่ะ เขาจะดูดเข้าไปเนาะแล้วก็แตะเข้ามาใหม่ จะดูดเข้าไป อัตโนมัติเลยนะคะ เพราะว่า มันเหมือนกับกรอบรูปค่ะ มันเหมือนกับกรอบรูป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เข้าไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราทำในมือถือมันจะ ต้องเลือกรูปภาพบ่อยครั้งใช่ไหมคะ เทคนิคก็คือ copy เลยนะคะ copy ให้มันพอดีกับตัว หนังสือมีตัวอักษรมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอันนะคะ ก็ก๊อปมาให้ครบห้าอันเลยเนาะ ครบแล้วก็ใส่เข้าไปทีละตัว เอ้ย ตัวหนังสือสีทอง ก็ใช่ว่าจะทำยากนะคะ ใน application Canva ก็ทำได้เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องไปทำแอปอื่นเลย เท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วง่ายใช่ไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ส่งออกได้เลยค่ะ
ไม่ยากใช่ไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เชื่อว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอน หากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนเขารู้ด้วยนะ